สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเราก็มาดูดวงกันต่อนะคะว่าคนที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จากหน้าไพ่ที่ปรากฏเนี่ยจะเห็นถึงว่าคนราศีสิงห์จะมีความเครียดในเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างเยอะนะคะเป็นเพราะว่ามีการหมุน เข้าไปใช้จ่ายบริวารรอบตัวในบ้านนะคะบริวารเนี่ยต้องบอกว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลูกหลานอย่างเดียวนะคะหมายถึงผู้ใหญ่หรือคนรอบตัวก็ได้คือใครที่เราต้องแบบมีหน้าที่ดูแลเขาเนี่ยค่ะ เราก็จะถือว่า คนคนนั้นเป็นคนรอบตัวหมดแต่ถามบอกว่าสถานการณ์ตึงเครียดขนาดนั้นไหมมันขึ้นบอกว่า ไม่ได้เป็นตามนั้นแต่ก็ยังไม่สามารถวางใจได้ทีนี้เรามาแยกกันดูก่อนนะคะในกรณีแรกก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะเห็นตรงที่ว่าคนราศีสิงห์คิดว่าการเงินเนี่ยตึงมากแล้วก็ไม่น่าจะไปรอด แต่เอาในความเป็นจริงนะคะในหน้าไพ่เนี่ยมันจะขึ้นถึงในลักษณะตรงที่ว่าคนราศีสิงห์ยังหมุนเงินมาได้เรื่อยๆนะคะยังหมุนเงินหมุนทองมาได้เรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของการเงินก็จะมีค่าใช้จ่ายกระทันหันแบบที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นด้วยเรียกง่ายๆว่าหมุนมาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ไปแล้วก็มีค่าใช้จ่ายกระทันหันแต่โดยรวมก็คือหมุนมาหามาใช้จ่ายได้ตลอด รายได้เสริม ในหน้าไพ่เนี่ยยังไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่นะคะเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าท่านใดมีงานประจำก็ไม่สมควรลาออก เป็นเพราะว่าหน้าไพ่มันชี้เห็นถึงตรงที่ว่าในท่านใดที่มีงานประจำทำแล้วเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดลาออกแล้วอาจจะหางานใหม่ยาก ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงาน อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะในท่านใดก็แล้วแต่ที่ มีงานประจำแล้วเนี่ยมันขึ้นว่าทำไปได้เรื่อยๆแต่ว่าในลักษณะเนื้อหาของปัญหางานเนี่ยอาจจะน่าเบื่อ มีปัญหาเกิดขึ้นกระทันหันหรือผู้ใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งหรืออะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายได้แต่เราก็เรียกง่ายๆว่าเบื่อหน่ายแต่ก็ยังทนทำต่อไปเรื่อยๆเป็นเพราะว่าเรายังหาอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ที่ดีกว่าเดิมไม่ได้นั่นเองค่ะบรรยากาศในการทำงานก็ถือว่ายังพอทำได้งานเยอะแต่ก็ยังพอทำไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะในท่านใดก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าของกิจการในหน้าไพ่เนี่ยจะขึ้นบอกว่าท่านที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะมีความวิตกกังวลตรงที่ว่าในเรื่องกิจการของท่านนั้นเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายไปให้กับลูกน้องซึ่งตรงนี้ก็เป็นปกติแต่จะมีความกังวลใจว่ากลัวว่าเงินที่จ่ายให้ลูกน้องเนี่ยอาจจะไม่พอหรือไม่ทราบว่า จะหมุนเงินจากตรงไหนที่จะเอามาให้ลูกน้องดีประมาณนั้นนะคะโดยรวมๆแล้วถ้าถามว่ากิจการไปรอดไหมในเดือนนี้ไปรอดทีนี้ถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีในเรื่องเกี่ยวกับการส่งสินค้าคำนวณในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการจัดส่งให้ดีนะคะถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะขาดทุนได้ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการ take care ดูแลลูกค้านี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่พลาดไม่ได้ก็ต้องดูแลให้ดีๆก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรียกง่ายๆว่าก็ยังติดใจตรงที่ว่าคุณก็ยังบริการให้ดีอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับความรัก ในคนโสดนะคะช่วงนี้จะยังไม่มีใครเข้ามาก็อาจจะมีแต่คนเก่าวนเวียนเข้ามาคุณก็อาจจะนึกเบื่อก็ได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยล้วนแต่เป็นคนเดิมนะคะซึ่งอยากเจอคนใหม่ๆแต่ก็ยังไม่มีใครที่ถูกใจเข้ามาส่วนในคนที่ แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ยในคนที่แต่งงานแล้วถ้าเกิดว่ามีลูกก็จะเครียดร่วมกันในเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินมาในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็การดูแลบุตรแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงินในความสัมพันธ์เนี่ยในช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างฝ่ายต่างทำงานหนักนะคะแล้วก็ระวังเรื่องความใจร้อน ในการพูดอะไรเกี่ยวกับคนรักเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือเรียกง่ายๆถ้าเป็นไปได้ถ้ายังไม่ได้เบื่อกันมากนะคะก็เอาใจกันหน่อยแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดอย่าแซวอะไรแรงๆตามความเคยชินนะคะเป็นเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยคนรักเครียดแล้วก็อ่อนไหวอาจจะ ฟังคุณพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกเครียดได้นะคะส่วนในเรื่องสุขภาพ หน้าไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าจะต้องระวังอะไรในเรื่องตรงที่ว่าเรื่องความเจ็บป่วยแต่กลับขึ้นในแง่ตรงที่ว่า ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอย่างเช่นอุบัติเหตุในลักษณะตรงที่ว่าเราอาจจะเดินแล้วพลิกหรือมีการเฉี่ยวชนอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังพวกนี้ก็แก้เคล็ดได้โดยการไปปล่อยสัตว์นะคะช่วงเดือนนี้ก็ปล่อยสัตว์บ่อยหน่อยนะคะก็จะได้เสริมดวงในเรื่องของอุบัติเหตุให้แบบไม่ร้ายแรงหรือว่าไม่เกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกระติ๊บน้อย trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ